ครับสวัสดีครับผมแม็ค จอห์นเดียร์ครับสวัสดีชาวยูทูบทุกท่านครับที่เขามารับชมครับ นี่พาเบิ่งรถเกี่ยวตู้แอร์นะครับเย็นเจี๊ยบนะครับตระกูลรอบโลกนะครับทีมงาน DC70G plus นะครับ คูโบต้าเจริญชัย ทีมงานตระกูลรอบโลกนะครับ เย็นเจี๊ยบนะครับเห็นรถสวยๆงามๆอะไรนะครับอยากถ่ายพี่น้องได้เบิ่งนะครับเจ้าของก็อยากได้ โอ้ยจัดจ้านเลยครับคล่องครับคนขับกับฝีมือนะครับ คนขับเนี่ยเว้ยใส่เสื้อแขนยาวเลยนะครับ ใส่เสื้อแขนสั้นกางเกงขาสั้นนะครับแนมเขาไปเห็น แต่งตัวยางรอนะครับว่ามันจะไป เที่ยวนะครับ ว่ามันแต่งตัวไปวันพักร้อนอยู่ทะเลนะครับ สุดจัดนะครับฝีมือโอ้ยคล่องหลาย จัดจานไรนะครับเจ้าของหน้าก็มักนะครับเห็นรถงามๆเจ้าของหน้าก็มักคือกัน แอดก็มักเจ้าของหน้าก็มักนะครับ คนขับฝีมือไรนะครับของไร ดันดีนี่ครับปากเดิมครับ ดันในอย่างเดียวเลงอย่างเดียวเลยนะครับ คนขับมาตรฐาน ตรวจสิ่งนะครับ ตรวจสิ่งนะครับขนใจรถอัด ทีมงานตระกูลรอบโลก เห็นรถสวยๆงามแนวบ่ได้ครับอยากถ่าย จัดหลายจัดหลายรอบจัด แอร์นี่เย็นเจี๊ยบ รถนี่บ่มีตำหนิเลยยังบ่มีห้อยบุ่มนะครับ ขนาดหัวแอร์นะครับบ่มีห้อยบุ่มห้อยขีดข่วนเลยนะครับ สวยจัดประหลัดบอก ทีมงานตระกูลรอบโลกบริการ ถอยหลังยาวๆนะครับ โอ้ยย้อนเสียงแหน่จังหน่อยนะครับทางนี้ท้ายทางนี้ย้อนเสียง เป็นยังไงนะครับภาพชัดเจ๋วนะครับ วันนี้ก็มีโอกาสได้มาเกี่ยวเขาทางเสียเพิ่นนะครับก็เลยได้มาถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ รถเกี่ยวจานแหม่ปจักห่อหน้าห่อตานะครับปจักเสียแขนสั้นแขนยาวถุงมือครับถุงเท้านะครับ ครบเสร็จ เพิ่นละใส่แบบ แต่งตัวมาแบบว่ามันสิไปพักร้อนอยู่ทะเลนะครับ ส่งขาสั้นเสียแขนสั้นนะครับเย็นเจี๊ยบ จัดจานครับจวดหลาย ทีมงานตระกูลรอบโลกนะครับ บริการ ตูดแต่งนะครับ จังไงขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับช่องแม็ค จอห์นเดียร์นะครับ เสียงตู้ครับสดหลาย เครื่องแน่นจัดนะครับ เสียงนี่ว่ามันทอพา ถ่ายวิดีโอผมไม่จะเชียบผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษอภัยพี่ขอโทษขออภัยพี่น้องนะครับ ชาวยูทูบที่เขามารับชมนะครับ อันใดดีเก็บไว้นะครับอันใดบ่ดีก็ขอให้พิมพ์ไปนะครับ เพิ่นก็เตรียมที่ไล่หนูนะครับ ตอนนี้ก็ค่อยแรงแล้วนะครับประมาณ4 โมง เกือบจะ4 โมงแรงนะครับ ถือว่า 16 นาฬิกานะครับ เขางามเขาหนานะครับสงสัยว่ามันใส่ปุ๋ยตานกกระทาแดงหมดจ้าครับปีนี้ จัดจ้านไร เขาหนานะครับ โอ้ย ห่วงเป็นห่วงนะครับ เอาเบิ่งฝีมือการเกี่ยวครับ ดันดีเดินดี แอร์นี่เย็นเจี๊ยบนะครับ ดันเขาลูกนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ยังเหรอ เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นหนูแล้ว เห็นหนูแล้วเห็นหนูแล้ว เห็นหนูแล้ว ว้าวว้าวว้าวมือเด้อมือเด้อ ว้าวว้าวว้าว ว้าวว้าว ว้าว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  ว้าว ว้าว เอา ขามอะไรโยกโอ้ย หมานหลายหมานหลาย วันนี้แนวแสบกินแรงแล้วของแสบมาแล้ว โอ้ยลูกดาวซิ่งรถจักรนี่จัดไหน รอบจัดกระดานนะครับตบเขาลม เขานะจัดนะครับ เอาคลิปนี้ก็ขอบคุณทีมงานทุกคนรอบโลกนะครับที่ให้เขามาถ่ายทำนะครับ แล้วขอบคุณทุกคนนะครับที่เขามารับชมนะครับช่องแม็ค จอห์นเดียร์นะครับ ขอบคุณทุกกด subscribe นะครับ เพื่อให้เป็นกำลังใจทีมงานนะครับ เอาคลิปนี้ก็ต้องกล่าวคำว่าลานะครับ ครับสวัสดีครับ โอ้ตัวบักไงเนาะมาหันเนาะนะ ตัวบักไงเลยมาหนู ฮะ เสียงคือหอนนี่ฮะ ใส่กล้วยบ่ลูกพี่ เว้ย โอ้ โบแตงบ่นี่ ฮะ ใส่โบยัง แตงบ่ เอามันคือหอน ใส่ท่อหอนบ่นี่ นี่ครับเสียไงครับเสีย เสียงทอนี่หวานเจี๊ยบแอร์ก็เย็นเจี๊ยบ โอ้เบิ่งสังเกตเบิ่งสุดเพิ่นสุดเสียเราเอาขอเสียงอันโบในจังหวัดเสียงทอนี่สุดดังมวนให้นี่ค่ายไหนค่ายไหน บิ๊กเทอร์โบนะครับโอ้โห ฟังเสียงก่อนนะครับหวานเจี๊ยบ โอ้ จัดแล้วจัดแล้วนอนมารับแล้วนอนมารับแล้วนี่ เอาขอบคุณครับ โอ้มารถแต่งเยกครับสวัสดีครับ